แน่นะในน้ำใส
กราบสวัสดีครับปอแม่พี่น้องครับผมวันนี้นะครับเรามาตกจำนะ ขวาน้ำมะนะครับ หรือว่าน้ำโปงนะครับ แล้วก็มียูทูบเบอร์มาด้านบนเห็นหนึ่งท่านนะครับ อู้งานครับผมมายืนพอบ่ยอมตกครับ เจ้าป้าพาลุยของเรานั่นเองนะครับ มาลงมา
แล้วก็มี เอฟ ซี คนนี้คนหนึ่งนะจ๊ะ
น่า เอฟ ซี ไปอยู่นี่เห็นคนนะ <laughs> ลงมาเจ้าลงมาตกจำน้ำคลิปได้แล้วเจ้า เอาละครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราอย่ามาลุ้นกันดูครับวันนี้เขาจะมาหรือมาเราติดตามแหมสักครู่ครับผม โดดแหละโดดแหละ โดดแหละ <laughs> ป่าฮับแขกเจ้า ปลากระจกปลากระจกปลากระจก ตกจำบะเข้ากาสู้ให้ยอกเลยหัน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 น
โอ้นี่หมานแล้ว
มานี่มา
มาแล้วมาแล้ว
ปลาสเด็ดก็มาไป
ปลานิลคะ
ปลานินจ้า
ปลานิล ถ้าตัวใหญ่ๆนะ
ใสสวย แล้วก็ป่าห้ามแขกป่ากระจก ป่าล่องแล้วเนี่ยป้าลอง
คำมันหลอกมันเข้าโผล่กะ
มันมันล่องมาทีละตัว
เหนื่อย ตกจับอย่างนี้ขนาด
ไม่หรอกพ่อไม่มี
มีไหมมีไหม ปลารับแขกอีกแล้วครับพี่น้อง เก็บสะสมเจ้า
แม่ไม่ได้หิวพ่อไปไว้ในรถเป็น ร้อน ถ้าหิวก็จะบอกเอาใส่ในขวด
ถ้าจำหลังโมอี้นี่เกือบเต็มเลยนะขึ้นตังบนนั่นน่ะ ขึ้นตังบนปากต่อ
แต่หลังนั่นนี่ตาตีเขาต่อแหน่ะตีปืนก็มาน่ะ
อืม
เลยห้างกันเขาน่ะหลังนั่นนี่จับพอดีเลยนะ
ถ้าตี
กี่ซอง เต้นเลยเต้นเลยเต้นเลย ดักวิทมีกระป่าห้ามแขก ปลารับแขกก็เก็บสะสมไป
น้องขอเอาไปเนี่ยจะได้อ่ะป่าแบนๆเนี่ย
ทอดกรอบคุณแม่
เอาถอดมันล้ำขนาดละ
แต่มันหน่อยนะตอนใจตาเล็บตัดเงียบ
เอาทำป่าห้านี่บ่ได้เนาะ
อันนี้เอามีดยับตัด
ก้างมันนักเนาะ
หรือเอากระตัวนะตัดขีดตัดหางตัดหัวขวางมด
นั่นนะแม่มันแหลม
เจ้า
มันมันปักจังปักเหงือกอะปักลิ้น ผมเอามันไกลตาเล็บแก๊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 บเอาหมด
ป้า เออเออเออป้าก็เอากรรไกรตัดข้างๆมันออก
อันนี้เอามีดยับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยป่าอย่างมุกเออเออได้ป่าแบนป่าเน้น
นั่นเนี่ย
เหรอ
รอบนี้หลายตัว
ได้ป่าเน้นเนี่ยพี่
นี่หนึ่งกำ เสร็จลงไป อันนั้นไปอยู่ฮะ อ่ะลงมา
ขยาวเลย
ลงมานี่ ปลาสไตร์นี่
ปลาสไตล์อ่ะแต่น่าขยาวเลย
โอ้มันลึกไปมันอยู่ฮะน่ะ
ขนาดจะอี้มันก็ยังจะรอดนี่
หัวเนี่ย
นั่นแน่ มาลงมาลงมาโอมจงลง
ติดดีเหรอ
เจ้า จำน้องจิ๊บนี่มันงามอย่ะจิ๊บจำซิ่งมันแปลงเอามากุมมันงามเหรอ
โอ้ยดึง
อืมไปเหแล้ว
นะโดดออกอยู่
ไปเหแล้ว
อันเดี๋ยวตัวเดียว โดดออกไปเห็นตัว
ใจเย็นก็ได้กินอยู่นะเนาะ
เสียงมันใครตอนเหตุตะบนอะซอกซอกไปแซว
ป่านี่มีแต่ป่าน้อยๆ ป่าใหญ่นี่มันได้สักเตื้อ ใส่กำลังได้สักสามเตื้อนี่แหละ
ผัวเมียแบบตบตีกันแบบเนาะ
ฮัลโหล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 
เตือได้ปลากระจก
ปลากระจกปลากระจกปลากระจก แป่งปลาปนเด้อแป่งปลาปน
โอ้
โอ
หัวขนาด
้
ติดแต่ข้างนอก
ยังได้ของโตกันนี่ไปอ่ะ
โอ้ยมาติดเนี่ยตั้งนอกนี่มาติดตั้งไหน
ปุ่นก็มีสี่ตัวกันเนี่ย
ตัวที่หนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อยก่อยก่อยปะก่อยก่อยไม่ก่อย แล้วขาจับมาฮักไหนก็
หากินยากขนาดไหนตอนนี้
ขาต้องแข็งไงนะฮักง่ายนะเนี่ย
ก็ลองไปว่าจะนาน
<laughs> อย่างเงี้ยมันฮักง่ายไงเพราะมันหนาแล้วมันแข็ง
เสียวเหรอขาส้มแข็งไงนะเออเฮ้ย
อย่างมาดิ้นตรงนี้ป่าเลยตรงนี้
แต่ละตาลิมข้าเจ้าหลังแห้งหมด
เปิดบอกให้ลงมาตกไปกันให้ก่อมมาปะลองอ่ะ
หันสภาพแล้วของเปิดโต๊ะปลาต่อยังจะได้เหรอก่อนไหน
อี
กินยอแนนพร้อมเนาะ
การน้ำจำยังเปิดอยู่ก่อนไหน
อ่าตัวกาปิดเจ้าไม่กล้าย้ายมาขายอ่าข้างๆเจ้า
ขายข้างถนนนี่
เจ้า
ขายขายนอกกาด
ถ้ามีคนต่อ
อืมพอค่อยมีแล้ววะเปิดประกาศแบบปิดการ
ปิดเจ็ดวันเนี่ย
ชาวบ้านก็บักให้ไปซื้อกันเพราะว่า
เออตู
ขาล่มขาล่มขาขาขาล่มมันบ่ล่มใช่ครับ
ได้อันป่านี้ตัว แล้วก็ป่า
เออเอ้ยเหลือตัวเดียว <laughs> หลอดมัด จริงๆถ้ามันบ่หลอดสองเซนถือว่างามเนาะปะลองเนาะ
งามมากสองเซนกำลังงามเลย
ได้เลย
นั่นแน่ว้ายกระเด็น
เหลือสักตัว
แต่เขาบอกว่า
<laughs> เหลือกับปากกระโจ
เหลือปลาแว่น
ได้สองตัวละนุ่มใหญ่
ยกแหงแล้วไป หัวขำฮะเนี่ย ไปทับใช่มันอ่ะ ก้อยปะก่อย
กว่าจะได้ปลาแต่ละตัว
ตัวเดียวมันได้ก็พยายามจะเอาอยู่
ก้อยปะก่อย
นึกถึงต่อเวลาปลาเข้านักนักเขยาวขวางหมด
<laughs> เวลาป่านั่งนี่ขยาวบนควางอย่า
เออกว่ากับตันรอกับต้องย่ำขวางอย่างเดียวได้ก็ได้ได้ก็
<laughs> นั่นนี่ปัจจรเจ้าปัจจร
นี่ไปปลาจ้อนตวงปลาหวานตวง
เออตะกี้ป้าเพนได้ตัวป่าจะนั้น
ทอด
เฮ้ยจอนอยู่นิ่งๆมาจอน
ทอดกรอบกินล้ำนะนะ
เราเรารู้ว่านายนายกลัวเราอะแต่นายนายอยู่นิ่งๆได้ก่อน
หัวมันเกาะดีจะได้
ป้าเพนว่าป่าเลยมันใจแหละป่าจอน
จอนทรายเจ้า
เป็นใยบัวมึงยิ่งเกาะกะ
ลงไป
มันมาทีหลังมันได้นักกว่าป้าเพน
นี่ครับประเพณครับ เอามันลุ้นกันต่อครับ
ขึ้นทำตัวมัน
นั่นนี่เห็นละคำพันแก๊กเด็ก นะลุ่มก็มีบนก็มี ลงมา
วันนั่นน่ะปลาซิวนัวตัวเมียนี่ไหนเข้า กระโดดออกจากซดซดซด
ม่วน กับเพื่อนพอคลิปของป้าวันนั้นน่ะโอ้ยข่อย สี่วันแล้วเนาะสี่วันห้าวันแล้วเนาะ
แม่น แล้วจำสามซอกลงแม่ตาตกตั้งหลุม ตั้งหลุม
นั่นแน่ป่าฮับแขก
ตามันใหญ่น้อยนะรอดซดแซดซดแซดอะ
เจ้าสองเซนนะเจ้าถ้ามันบัดหลอดก็ถือว่างามอ่ะไส้งามเลย สองเซนนี่
ไหนลองถ้าปะเต่าแหมเอาใหม่สิบห้าตาสองเซนเกิง เจ็ดศอก
ถ้า เฮ้ยขำนิ่ม
ตัวใหญ่
นิ่มนิ่มนิ่ม
ตัวเดียว
เฮ้ย
กว่าจะได้แต่ละตัว
ยานะ มันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเลยอ่ะซาร่าเธอดูซิ แน่ได้ละ
ต้องตั้งมันเหมือนหน่อยหน่อย
วางยกวางยกมันได้กำตัวเลย
นั่น
เอามันเหมือนหน่อย
ที่เป็นทายเก็บนะเปิดบัดดี
ตาเอ
นอนอยู่บนก็สวย
ลงมาเออเฮ้ยตกน้ำไหม นะ ลงไป
ปีนี้เปิดตกจำเป็น
ตันก่อนเนาะ บัดตานหน้าป่ามันออกในจำได้แต่อะ ได้กับปากกระจก
แม่น
นั่นแน่ เนี่ยปลาซิวเนี่ยปลาลองของป้าวันนั้นเนี่ยตัวเอี้ยมเอี้ยนี่ ไม่ก็
อันนี้ปลาซิวข้าว
อันนี้ปลาซิวเข้าแต่ของปลาลองวันนั้นปลาซิวตรงเนี้ย
แม่นปลาซิวนวดตัวใหญ่มาก ใครเต็มต้องเต็มต้อง
ฉันดูในคลิปเธออ่ะโอ้ยเป็นที่ข่อย
สามสามซอกมันซ้ำน้อยอย่าดูสาวโยกเอาเจ้า
เดี๋ยวกับยกเดี๋ยวกับยกสามซอ
เออ
เจ้าป้าอีกอะ
ครับเจ้าป้าพาลุยครับชื่อช่อง
เจ้าป้าพัน
ไหนเธอทำภาษีแล้วกะพูดถึงก็
ว้ายสัตว์ประหลาดเข้าจำ
โอ้
อู้ถึงกับมาแล้วสัตว์ประหลาดอ่ะ
นั่งนั่งในปู่ปีเนี่ย
เงียบ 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 มาเก็บ
แล้วก็อู้กันมาม่วนมาม่วนจมให้ YouTube แล้วก็ลงคลิป
แบบยกขึ้นมาแล้วเขาล่มเขาล่มโดดจมจำจำจำเนี่ยมันจะมีเหรอฮะ
มันจำนวนนะ
ต้องต้องรอมันแรงถ้ามันแรงก็ได้เนี่ย
มันมีป่าใหญ่นั่นกันเนาะอัน
ปูเห็นแล้ว
อันสัตว์ประหลาดเห็นตัวละ โอ้ถึงก็ไปได้ สัตว์ประหลาดมาอีกหนึ่ง เก็บลงไป
กินได้เอาหมดนี่
อันใดกินได้เอาหมดยุคโควิดเป็นเหตุสังเกตได้
กาแล็กซี่กะ
Oppo เอ สาม หนึ่ง นะ
โอ้โหเอสามเลย
ปลาอะไรอ่ะป้าลองดูสิเจ้าป้าจ๋า
ป่าตะเพียนทราย
อันนี้ก็ตัวใหญ่สุดวันนี้ฮะ
ไปฟังว่าแต่กะอาจจะได้ตัวใหญ่กว่านี้
ปลาหยังปลาปลาปิก
ปลาปีกเหลืองเจ้าหรือปลาหลังเกาะนั่นเอง
มันต้องเข้าแอปเข้าอย่างเลยอีก
ไงมันบักเข้าละ มาครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราขึ้นไปสรุปผลป่าด้านบนครับผมเราติดตามกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เหนื่อยจังเลย มาครับพี่น้องครับมาสรุปยอดผลป่าของเราในวันนี้ มีกับผลปูครับ
กุ้ม กุ้มกินอยู่ก็
นี่ปลาจอน ปลาจอนปลาหวาน
กุ้มกินอยู่
พอกินอยู่ครับสำหรับวันนี้ครับผม นี่ ได้ซับปลาหลาดมาสองตัว ซับปลาหลาดน้อย
ปลาจอนหม้อน่ะ
เจ้า <laughs> สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับหลังจากกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีเลยแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ